โอเค กดปิด กดครั้งเดียว โอเคปล่อย เท้าแตะเบรก
เบรกซ้ายหรือขวา
มันมีอันเดียวเลยเบรกอะ
หนูไม่รู้ว่าอยู่ซ้ายหรือขวา
แล้วตัวเองขับรถเรามีเบรกกันนะ
จำไม่ได้
ตีนขวาที่เหยียบเบรกอะ
โอเค
แต่
แต่นี้
ไม่เหยียบเบรกดิ
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วปล่อยดิ ไหนเบรกอะ
อันไหนอ่ะ
อู้ไปเหยียบคันเร่งวันนี้ชนท้ายก็พังไปแล้ว
เอาตาย ก็มันอยู่ฝั่งซ้ายสิคะดังนั้นอ่ะอ่ะอุ้ยอุ้ย
เอาเฉียบเหยียบเบรกเลย
อุ้ยก็หลับ
โอเค อ่ากดเปิดประตูขวา โอเค กดปิดประตูขวา
โอ้
โอเค กดปิด กดตรงที่เดิมนั่นแหละ โอเค ปิดจากภายนอกครับ เยี่ยม